หนึ่ง กัณฑ์ทศพร กล่าวถึงเทศนาอุบัติเหตุ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์ ได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์แก่พระประยูรญาติ แล้วเกิดฝนโบกขรพรรษตก ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระสงฆ์ว่า ในอดีตชาติได้เคยเกิดฝนโบกขรพรรษตกมาแล้ว พระองค์จึงทรงเล่าเรื่องว่า พระนางผุสดี พระธิดาพระเจ้ากรุงมัชราชผู้ได้พรสิบประการจากพระอินทร์ สอง กัณฑ์หิมพานต์ พระนางผุสดีได้อภิเษกกับพระเจ้าสัญชัยแห่งแคว้นสีพี เมื่อพระครรภ์แก่ได้เสด็จประพาสพระนคร และประสูติโอรสที่ตรอกพ่อค้า จึงได้ชื่อว่าเวสสันดร ในวันที่ประสูติ นางช้างฉันทัตตะได้นำลูกช้างเผือกมาไว้ในโรงข้างต้น ประชาชนตั้งชื่อให้ว่าปัจจัยนาเคนทร์ พระเวสสันดรทรงบริจาคทานอยู่เสมอ เมื่อพระชนมายุสิบหกพรรษา ได้อภิเษกกับพระนางมัทรี มีพระโอรสคือพระชาลี และพระธิดาคือพระกัณหา เมืองกาลิงลคะเกิดแห้งแล้ง พราหมณ์แปดคนจึงมาทูลขอปัจจัยนาเคนทร์ พระเวสสันดรก็พระราชทานให้ ทำให้ประชาชนโกรธแค้น และขอให้เนรเทศพระเวสสันดรออกจากเมือง สาม กัณฑ์ทานกัณฑ์ พระเวสสันดรได้บริจาคสัตตสดกมหาทาน คือบริจาคช้าง ม้า รถ โคนม สนม ทาสหญิง ทาสชาย อย่างละเจ็ดร้อย และพระองค์พร้อมกับพระมัทรี พระชาลี พระกัณหา ก็เสด็จออกจากเมือง สี่ กัณฑ์วนประเวศ เมื่อเสด็จมาถึงเมืองของกษัตริย์เจตราช พระเวสสันดรได้แสดงความมุมานะที่จะออกผนวช ณ เขาวงกต กษัตริย์เจตราชจึงสั่งให้พราหมณ์เจตบุตรไปคอยดูแลต้นทางขึ้นเขาวงกตไม่ให้ใครทำอันตรายพระเวสสันดรได้ ห้า กัณฑ์ชูชก กล่าวถึงพราหมณ์เฒ่าชื่อชูชก มีอาชีพขอทานจนเก็บเงินได้ร่ำรวย ก็นำไปฝากเพื่อนพราหมณ์สองสามีภรรยา เมื่อกลับมารับคืน พราหมณ์สองสามีภรรยาไม่มีเงินคืนให้ จึงยกนางอมิตดาบุตรสาวให้เป็นภรรยา นางอมิตดาดูแลปรนนิบัติชูชกอย่างดี จนกระทั่งบรรดาพราหมณ์ในหมู่บ้านต่างอิจฉาและไปทุบตีภรรยาของตนที่ไม่สามารถทำได้เหมือนนางอมิตดา ภรรยาพราหมณ์โกรธแค้น จึงไปด่าว่านางอมิตดา นางจึงขอให้ชูชกจ้างทาสมาทำแทนนาง โดยให้ไปขอสองกุมารจากพระเวสสันดร ชูชกออกเดินทางไปเขาวงกต ถูกสุนัขของพรานเจตบุตรไล่งับ จนต้องหนีขึ้นไปบนต้นไม้ พรานเจตบุตรจะฆ่าชูชก แต่ชูชกหลอกว่าเป็นราชทูตของกรุงสีพี หก กัณฑ์จุลพล พรานเจตบุตรจึงปล่อยให้ชูชกขึ้นเขาไปโดยชี้ทางบอกให้ด้วย เจ็ด กัณฑ์มหาพล ชูชกเดินไปตามทางที่บอก ไปพบกับพระอจุตฤษี ซึ่งเข้าใจผิดว่าชูชกจะมาสนทนาธรรมกับพระเวสสันดรในฐานะเพื่อนเก่า จึงบอกทางให้ขึ้นไป แปด กัณฑ์กุมาร พระมัทรีฝันร้าย จึงไปขอให้พระเวสสันดรทำนายฝัน แต่พระเวสสันดรตอบว่าเป็นความฝันที่เกิดจากธาตุโค ชูชกรอให้พระนางมัทรีเข้าไปหาผลไม้ในป่าก่อน จึงเข้าไปทูลขอสองกุมารจากพระเวสสันดร สองกุมารไม่อยากจากไป จึงไปแอบหลบในสระบัว แต่สุดท้ายพระเวสสันดรได้โน้มน้าวและชี้แจงให้สองกุมารเห็นถึงความสำคัญที่พระบิดาจะต้องบรรลุพระโพธิญาณ จึงยอมให้ชูชกนำตัวไปอย่างทรมาน เก้า กัณฑ์มัทรี พระนางมัทรีเมื่อเสด็จออกจากป่า พระนางทรงกังวลถึงสองกุมาร ในเวลาเย็นก็รีบเสด็จกลับ ระหว่างทางพบเทพยดาจำแลงกายเป็นราชสีห์ เสือโคร่ง เสือเหลือง นอนขวางทาง จนย่ำค่ำ จึงหลีกทางให้พระนางเดิน พระนางรีบกลับมาถึงอาสม เมื่อไม่เห็นกัณหา ชาลี พระนางจึงทูลถามพระเวสสันดร แต่ไม่ได้รับคำตอบ พระนางจึงออกติดตามหาสองกุมารในป่า ตั้งแต่ค่ำจนถึงรุ่งเช้า ก็ไม่พบ พระนางเสียพระทัยจนสลบไป เมื่อฟื้นขึ้น พระเวสสันดรจึงบอกความจริง พระนางจึงอนุโมทนาด้วย สิบ กัณฑ์สักบัล พระอินทร์ทรงเห็นว่า ถ้ามีคนมาขอพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็คงให้ พระอินทร์จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์มาทูลขอพระนางมัทรี พระเวสสันดรก็ให้ พระอินทร์จึงมอบนางคืนให้ แล้วประทานพรแปดประการตามที่ทรงขอ สิบเอ็ด กัณฑ์มหาราช ชูชกพากัณหา ชาลี เดินทางกลับบ้านตน ระหว่างทางในยามดึก ก็ผูกสองกุมารไว้ที่โคนต้นไม้ ส่วนตนเองผูกเปลนอนบนต้นไม้ เทวดาก็แปลงกายมาดูแลขับกล่อมสองกุมาร เมื่อชูชกพาสองกุมารเดินทางมาถึงทางสองแพร่ง เทวดาก็บันดาลใจให้เดินไปทางเมืองสีพี ชูชกพาสองกุมารเดินผ่านมาหน้าพระที่นั่ง พระเจ้าสัญชัยทอดพระเนตรเห็นสองกุมาร ก็ให้นำชูชกและสองกุมารเข้าเฝ้า แล้วไถ่ค่าตัวสองกุมารตามที่พระเวสสันดรกำหนดไว้ ทั้งให้จัดหาอาหารเลี้ยงชูชกอย่างดี ชูชกบริโภคอาหารมาจนถึงแก่ความตาย ชาลี กัณหาได้ขอให้พระอัยการไปรับพระบิดา พระมารดากลับเมือง ครั้นใกล้เวลาเสด็จ พราหมณ์จากเมืองกลิงราคะได้นำช้างปัจจยนาคะมาคืน ชาลีทรงปัจจยนาคะนำกระบวนทัพไปยังเขาวงกต สิบสอง กัณฑ์ชักกษัตริย์ พระเจ้าสัญชัยได้ไปพบพระเวสสันดรก่อน ต่อจากนั้นก็เป็นพระนางผุสดี แล้วตามด้วยชาลี กัณหา เมื่อกษัตริย์ทั้งหกพระองค์ได้มาพบกันต่างก็ดีพระทัยและเสียพระทัยกันแสงจนสลบไป เสนามาตย์ทั้งหลายก็โศกเศร้าจนสลบไปด้วย พระอินทร์จึงบันดาลให้ฝนโบกขรพรรษตกลงมา ทั้งหมดต่างฟื้น สิบสาม กัณฑ์นครกัณฑ์ พระเวสสันดรทรงลาผนวชแล้วเสด็จกลับพระนคร ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยความร่มเย็นเป็นสุข ตราบสิ้นพระชนมายุก็ไปเกิดบนสวรรค์